ห้าเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน เรื่องนี้เป็นหนังที่เรียกได้ว่าเก่าเก่าแบบเก่านิดนึง เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการเอามาฉายใน Netflix นะครับผม พอผมรู้ปุ๊บคือผมกดดูทันทีแบบทันทีเลยโหมันมันไม่ไหวอ่ะ มันหดหู่จนแบบเปิดดูไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่าผมอ่ะเป็น เอฟ ซี ลุงแกอยู่แล้วจากเรื่องอื่นๆใช่ปะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมดูลุงแกแล้วแบบมึงเป็นอะไร กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมด้วยใน Channel studidoh นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอทำคลิปแบบฟังกันง่ายๆ สบายๆนะเพราะช่วงหลังๆก็จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะปวดกระบาลในการตัดต่อเหลือเกินคนดูก็มีความปวดกระบาลในการดูด้วยเป็นคอนเทนต์ที่ฟังกันเพลินๆนะครับผมแล้วก็จะลงจิตใจหรือเปล่าวะคือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูหนังมากๆนะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยปกติแล้วสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งวันที่ผมจะต้องเข้าโรงหนังให้ได้ไปดูคนเดียวก็ยอมเพราะว่าชอบดูมากจริงๆแต่ว่าพอมาเริ่มล็อกดาวน์ก็ไม่ได้เข้าแล้วพอมันเริ่มกลับมาปกติก็ก็ไม่ค่อยมีตังค์แล้วนะครับแล้วก็จริงๆก็ไม่ค่อยว่างด้วยช่วงนี้สำหรับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์หนังที่ผมชอบให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับช่อง YouTube ของผมวันนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์หลักมันก็จะเป็นเรื่องงานดนตรีอะไรแบบนี้เนาะผมก็เลยจำกัด category เฉพาะหนังเกี่ยวกับดนตรีที่ผมชอบนะครับเป็นห้าเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันก็แน่นอนนะว่าเรื่องแบบนี้มันก็เป็นรสนิยมและความชอบส่วนตัวอะไรเงี้ยผมอาจจะพูดเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่เฮ้ยมึงเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้สนุกกว่าเยอะอะไรอย่างนี้อันนี้มันก็เป็นความชอบส่วนตัวของทุกคนนะครับมันก็บังคับกันไม่ได้แต่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ถือว่าเรามาแบบแชร์ไอเดียกันอะไรแบบนี้แล้วตัวผมเองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ดูครบทุกเรื่องขนาดนั้นนะครับก็อาจจะมีแบบเรื่องที่คุณผู้ชมคิดว่ามันดีกว่าเรื่องที่ผมพูดอีกในที่เป็นแนวเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรแบบนี้ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยคือผมจะไม่มีการ spoil เนื้อหาหลักใดๆเลยนะเผื่อว่าใครที่ฟังผมแล้วอาจจะสนใจไปหาดูอย่างเงี้ยเขาก็จะได้แบบไปรับชมมันได้อย่างเต็มอรรถรสเต็มที่นะไม่ต้องมาแบบว่าโอ้รู้เรื่องหมดแล้วไม่สนุกอะไรแบบนี้นะครับผมผมจะพูดแค่ส่วนในเรื่องที่มันแบบอยู่ใน trailer ตั้งแต่แรกหรือว่ามีการโปรโมทมาก่อนที่มันจะเข้าฉายอะไรเงี้ยนะและเรื่องสุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นหนังที่เพลงเพราะหรือไม่เพราะหรือเป็นเพลงที่ผมชอบหรือไม่ชอบนะผมจะพูดถึงแค่มุมมองที่แบบเออดูหนังเรื่องนี้แล้วชอบอะไรอย่างงี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องเพลงนะครับอันนั้นจะเป็นแบบอีกเคสหนึ่งแล้วก็ตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องดนตรีหมดเลยอย่างเช่นเคสของเรื่อง Les Misérables อย่างเงี้ยอย่างอันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีเลยคือมันเป็นหนังที่ทำมาจากบรอดเวย์เป็นเกี่ยวกับการปฏิวัติฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเพลงมันเพราะเฉยๆอย่างอันเนี้ยผมจะไม่เอามารวมกันในวันนี้นะครับผมประมาณนี้นะมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยอะไรก่อนวะจำไม่ได้อันดับที่ห้านะครับผมต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นี่คือโคตรเดือดดาลภาพยนตร์จากปี สอง องพันสิบสี่ นะครับ เรื่อง Whiplash ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยดูอยู่แล้ว หรือว่าหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนำแสดงโดยคุณลุงโจนาธานซิมมอนส์นะครับ แล้วก็มิลลี่เทเลอร์นะ คือในเรื่องเนี่ยตัวพระเอกเนี่ยเป็นนักเรียนดนตรีในมหาวิทยาลัยดนตรีที่หนึ่งเอกกลองชุดนะครับ เป็นเป็นแบบด้านแจ๊สอย่างเงี้ยซึ่งจาก trailer เนี่ยก็จะเห็นว่าคุณลุงซิมมอนเนี่ยเป็นแบบ character โรคจิตอ่ะคือด่านักดนตรีแบบเสียหมาอะไรอย่างเงี้ยนะเสียหมาแบบเสียหมาจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีความ dark dark นิดนึงเพราะว่ามันจะค่อนข้างแบบ stress มีความเครียดในการดูนิดนึงนะครับคือที่ผมชอบมากๆคือตัวเรื่องเนี่ยมันจะสื่อให้คนทั่วไปเห็นว่าแบบเรียนดนตรีแม่งจริง ๆ แล้วมันมีความเครียดมาก ยิ่งถ้าเราไปเจออาจารย์แบบแบบเนี้ยมันก็จะยิ่งเครียดมากๆ เป็นบ้าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในปี สองพันสิบห้า เนี่ยได้รางวัลออสการ์สามรางวัลก็คือ Best Sound Mixing แล้วก็ Best Film Editing และอีกรางวัลหนึ่งคือนักแสดงสมทบชายนะครับก็คือคุณลุงโจนาธานซิมมอนเนี่ยแหละซึ่งตัวคุณลุงซิมมอนเนี่ยไม่ได้ชนะแค่ในออสการ์แต่ว่าใน Golden Globe เขาก็ชนะในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมด้วยเพราะว่าผมอะเป็น เอฟ ซี ลุงแกอยู่แล้วจากเรื่องอื่นๆใช่ปะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมดูลุงแกแล้วแบบแม่งมึงเป็นอะไร แต่ยังไงก็ตามนะครับที่ผมให้มันเป็นแค่อันดับที่ ห้า จาก list ทั้งหมดเนี่ยคือมันมีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่ก็คือใน trailer อ่ะมันจะมีฉากที่ตัวคุณลุงซิมมอนหรือตัวอาจารย์เนี่ยเขาคุมวงใช่ปะแล้วก็เด็กเล่นไม่ได้ก็ด่าแล้วก็แบบปาเก้าอี้ใส่ปาของใส่อะไรเงี้ยคือที่ผมบอกว่าไม่ชอบเนี่ยก็คือในความเป็นจริงอ่ะในระดับมหาลัยแบบเนี้ยมันทำไม่ได้โอเคมันด่าแบบเสียหมาได้มันมีอาจารย์แบบนั้นอยู่แต่ว่าถ้ามึงทำร้ายร่างกายมึงโดนไล่ออกแน่นอนแต่โอเคคือผมเข้าใจแหละว่าเออตัวหนังอ่ะมันอยากให้มันสนุกไงก็เลยแบบต้องมีอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับผมแต่ด้วยความที่อ่ะผมก็เป็นคนเรียนดนตรีใช่ปะพอมันไม่สมจริงมันก็จะแบบนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็จริงๆมันมีอีกฉากหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ชอบเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าผมขอไม่พูดถึงมันละกันเพราะว่ามันเป็นการ spoil ในเรื่องนะครับผมนั่นแหละครับสำหรับเรื่อง Whiplash นะก็เป็นอันดับที่ ห้า ในวันนี้นะครับอาจจะหาดูยากนิดนึงแต่ถ้าหาดูได้ก็สนุกมากจริงๆต่อไปอันดับที่สี่นะครับเรื่องนี้เป็นหนังที่เรียกได้ว่าเก่าเก่าแบบเก่านิดนึงก็ก็ไม่นิดหรอกก็ปี สองพันเจ็ด นะ เรื่อง Music and Lyrics นะครับ หรือจริงๆ มันต้องอ่าน Lyrics ตัว ผมยังสับสนอยู่เลยว่าสรุปแล้วมันอ่านว่าอะไรกันเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยนำแสดงโดย Hugh Grant นะครับ แสดงเป็น Alex Fletcher ซึ่งในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นนักแสดงแบบเบอร์ต้นๆเลยนะ อย่าง Drew Barrymore นี่ก็คือเล่นเรื่อง fifty First Date กับ Adam Sandler ด้วย คือเรื่องย่อคร่าวๆเนี่ยประมาณว่า Alex Fletcher เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นศิลปินที่อาจตกยุคไปแล้วใช่ปะแต่เขาก็ยังมีงานตามอีเวนต์เล็กๆ เพราะว่าก็ยังมีฐานแฟนที่แบบมีอายุหน่อยที่ติดตามเขามาตั้งแต่เด็กอย่างนี้ แต่มันก็จะมีคนหนึ่งนะครับก็คือคอร่าเนี่ยเป็นแฟนเพลงของ Alex Fletcher เหมือนกัน ทั้งๆที่เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ แล้วตัวเขาเนี่ยเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่แบบมาแรงมากๆ แบบดังมาก เขาก็เลยหาทางติดต่อให้อเล็กซ์เนี่ยแต่งเพลงให้เขาในเวลาที่แบบสั้นมากไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าต้องการเพลงใหม่ทันที ซึ่งอเล็กซ์ก็มีความแบบว่าเฮ้ยงานนี้ต้องทำให้ได้ เพราะว่าถ้าทำได้มันก็เหมือนเป็นการแบบกู้ชื่อเขากลับขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้ระหว่างแต่งเพลงกับ partner ของเขาเนี่ยซึ่งกำลังทะเลาะกันอยู่นะ ตัวนางเอกหรือว่าโซฟีเนี่ยคือกำลังแบบรดน้ำต้นไม้ในอพาร์ตเมนต์เขาอยู่ ซึ่งโซฟีกับอเล็กไม่รู้จักกันมาก่อนนะ มาเจอกันครั้งแรกที่นั่นอะไรเงี้ย ทีนี้ตัวโซฟีก็จะมีความแบบเป็นคนบ้าคำคมอ่ะ ก็ก็พูดไปเรื่อยเป็นคำสวยๆอย่างเงี้ย ตัวอเล็กก็เลยเห็นว่าแบบต้องคนนี้แล้วแหละมาเขียนเนื้อให้เขา ก็เลยได้มาร่วมงานกันนะครับ แล้วก็ ความสนุกที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดอุปสรรคอะไรในการทำงานร่วมกันก็เป็นเนื้อหาหลักของเรื่องนี้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการเอามาฉายใน Netflix นะครับผม พอผมรู้ปุ๊บคือผมกดดูทันทีแบบทันทีเลยในวันนั้นเลยวันที่ผมรู้นะ เพราะว่าแบบผมชอบเรื่องนี้มากจริงๆ แล้วก็เพลงประกอบเรื่องเนี้ยตอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายออกมาคือเพลงนี้แม่งดังมาก แล้วผมชอบมากคือเพลงแม่งเพราะมากจริงๆนะครับ ชื่อว่า Way Back into Love นะ I've been living with the shadow overhead I've been sleeping with the cloud above my bed เรื่องนี้จะไม่เหมือน Whiplash เรื่องนี้จะ feel good แบบดูแล้วมีความสุขนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหนังเก่าเนี่ย คือในเรื่องมันก็อาจจะมีความเนิบนิดนึง แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ติดเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าดูแล้วแบบมีความสุขแน่นอนแบบ feel good มากเรื่องนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับอันดับที่ สี่ นะ ยืดยาวกว่าที่คิดก็จะไปเร็วนิดนึง อันดับที่ สาม ของวันนี้นะครับ ก็เป็นหนังเก่าเหมือนกัน จริง ๆ แล้วแม่งก็หนังเก่าทุกเรื่องแหละที่ผมจะพูดถึงวันนี้ คล้ายๆกับเรื่อง Music and Lyrics เลยนะ feel good เหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่ามันจะมีความดราม่ามากกว่านิดนึง แล้วก็มีdetail หลาย ๆ อย่างที่ผมชอบมากกว่านะครับ เรื่องนี้คือเรื่อง Begin Again นะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังปี สองพันสิบสาม แต่ว่ามาฉายในไทยประมาณปี สองพันสิบสี่ ช่วงเดือนประมาณกรกฎาคมช่วงกลางปี เปิดฉากแรกมาเนี่ยตัวนางเอกจะเล่นเล่นดนตรีอยู่ในบาร์ในร้านเหล้าอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องเพลงที่เขาแต่งเอง ซึ่งเพลงที่เขาแต่งอ่ะคือมันเพราะนะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เพลงที่แบบจับต้องง่าย mass หรือว่าคนร้านเหล้ามันจะชอบอะไรเงี้ย ก็จะกร่อยๆนิดนึง แต่ว่าตัวพระเอกเนี่ยคือเดินมาปรบมือแล้วแบบชอบมาก ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโปรดิวเซอร์ที่แบบปั้นศิลปินใหม่ไม่ได้มา หกเจ็ด ปี แล้วก็ทะเลาะกับสังกัดตัวเองอยู่จะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาเจอพอดีก็เลยแบบชวนนางเอกเนี่ยไปร้องเพลงให้เขาแล้วเขาจะปั้นจะเดบิวต์อะไรอย่างงี้ อันนี้คือผมไม่ได้spoil เรื่องหลักเลยเลยนะ นี่คืออยู่ในฉากแรกเลย แต่ว่าตัวนางเอกเนี่ยมีความอินดี้อ่ะอารมณ์แบบว่าถ้าเกิดว่าไปอยู่สังกัดสังกัดก็จะต้องแบบบังคับให้ทำเพลงแบบนั้นแบบนี้ที่เขาไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ยอมไปกับพระเอกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดู trailer เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออสุดท้ายแม่งก็ไปด้วยกันอยู่ดีแหละ ก็หนังมันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะนะ สิ่งที่ผมชอบจากเรื่องนี้เนี่ยก็คืออยู่ใน trailer เลยจะเป็นแบบการอัดเพลงของวง band ที่ไม่ได้อยู่ในสตูแต่ว่าเป็นบรรยากาศ outdoor อยู่ในนิวยอร์กอย่างเงี้ยโอ้โหแบบฟินมากดูแล้วฟินจริง ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงถ้าทำแบบนั้นมันโคตรซับซ้อนและยุ่งยากมากนะ แต่ว่าก็ก็หนังแหละก็ถือว่าดูเพลินๆนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้นะครับก็คือนักแสดงสมทบชายเนี่ยแสดงเป็นแฟนของนางเอกนะ ซึ่งตัวละครนี้รับบทโดยอดัมเลวิน น้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้หรืออาจจะไม่รู้จักเลยนะ แต่ว่าอดัมเลวินเนี่ยคือเป็นนักร้องวง Maroon ไฟว์นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าในยุคนั้นวง Maroon ไฟว์นี่มันเป็นวงระดับไหนเนี่ย คือไม่รู้จะเปรียบเทียบกับใครจริงๆนะ คือ Maroon ไฟว์แม่งคือ Maroon ไฟว์จริงๆนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เขามาเล่นเลย แล้วตัวนักแสดงนำสองคนนี้ก็ไม่ได้กระจอกนะ อย่างนางเอกเนี่ยไคราไนลี่เนี่ยก็คือแบบ Pirate of the Caribbean Imitation Game หรือว่าหนังดังในยุคนั้นแบบไม่รู้กี่เรื่องก็คือเป็นตัวท็อปเลย ส่วนพระเอกเนี่ยมาร์ค รัฟฟาโล ทุกคนจะคุ้นหน้าเขาในบทบาทของด็อกเตอร์บรูซหรือว่า The Hulk ใน Avenger ใช่ปะเขาก็ดังจากการเล่นหลายเรื่องเหมือนกัน แล้วทุกครั้งที่เขาเล่นเรื่องอื่นอ่ะคือผมลืมภาพของด็อกเตอร์แบนเนอร์หรือไอ้ยักษ์เขียวไปเลย คือเขาแสดงดีมากอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Now You See Me อะไรอย่างเงี้ยผมก็ดูหลายเรื่องที่เขาเล่น เรื่อง Begin Again เนี่ยผมก็ดูแล้วคือเขาก็แสดงได้ดีจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับผม Begin Again นะ เรื่องนี้รู้สึกว่าจะไม่มีใน Netflix หรือว่าในแพลตฟอร์มออนไลน์หลายอย่างก็อาจจะหาดูยากนิดนึงแต่ว่าถ้ามีโอกาสอยากให้ลองดูจริงๆ เรื่องนี้แบบเป็นหนังที่ค่อนข้างแก่การดูมากๆ ถึงแม้ว่ามันก็จะค่อนข้าง feel good แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นองค์ประกอบของ best film ที่ดีขนาดนั้นนะนะแต่ว่ามัน feel good มากพอที่ผมจะให้มันเป็นอันดับที่ สาม ของผมเองนะครับผมต่อไปอันดับที่ สอง นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เก่าที่สุดของวันนี้เลย มันเป็นภาพยนตร์ที่ฉายในปี สองพันสอง ครับ ตอนนั้นผมอายุสิบ ขวบ ถามว่าผมได้ดูตั้งแต่ตอนนั้นไหม ก็ถ้าพูดจริงๆ ถ้าได้ดูผมก็จำไม่ได้แล้วนะ แต่ผมได้มาเจอหนังเรื่องนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันปีเท่าไหร่ที่ผมเจอนะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ผมได้ดูจนมาวันนี้ผมยกให้มันเป็นอันดับที่ สอง เลย ก็คือเรื่อง The Pianist นะครับ อ่านดีๆนะ ระวังออกเสียงเป็นอย่างอื่น คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเดียวในนี้เลย ที่อิงมาจากชีวประวัติของนักดนตรีจริงๆนะครับ ก็คือคุณวลาดิสลอฟ ชปิลมัน ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับ มันยากจริงๆนะครับคำนี้ คือคนนี้เนี่ยเป็นนักเปียโนชาวโปแลนด์เชื้อสายยิวนะครับ มีคำว่าเชื้อสายยิวเข้ามาผมเชื่อว่าทุกคนรู้แล้วว่ามันคืออะไร มันคือเรื่องของนักเปียโนเชื้อสายยิวคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกแล้วต้องอยู่ในช่วงที่มีสงครามนาซีที่แบบชาวยิวจะถูกทหารนาซีแบบปฏิบัติกันแบบไม่มีความเป็นคนอ่ะ ก็คือถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์ตะวันตกก็จะรู้ว่ามันน่ากลัวแล้วมันก็หดหู่มากใช่ปะจริงๆแล้วบางประเทศแถวนี้ทุกวันนี้ก็คล้ายกันนะ คือด้วยความที่ผมเองก็เรียนดนตรีคลาสสิกอ่ะ มันก็เป็นการบังคับให้ผมต้องแบบศึกษาประวัติศาสตร์ยุโรปอะไรเงี้ย เพราะว่านักแต่งเพลงหลายคนก็คือแบบอ่ะอยู่ในช่วงปีนี้มันก็มี ซึ่งพอมาศึกษาเรื่องนี้จริงๆอ่ะคือมันก็หดหู่แล้วใช่ปะแล้วยิ่งมันบอกว่าเป็นชีวิตจริงของนักเปียโนที่แบบใช้ชีวิตอยู่ในช่วงนั้นอ่ะโอ้โหแบบมันหดหู่มากจริงๆคือคือเรื่องนี้แม่งสุดมาก อันนี้เนี่ยสารภาพกันตรงๆเลยนะครับว่าเห็นผมยกให้มันเป็นอันดับที่สองในวันเนี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วผมดูจบแค่รอบเดียวเว้ยโหมันมันไม่ไหวอ่ะมันหดหู่จนแบบโอ้แม่งเปิดดูไม่ได้จริงๆอ่ะแต่นั่นแหละคือถ้าเกิดใครไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องพวกนี้เนี่ยผมอยากให้ดูจริงๆเรื่องนี้ต่อให้เราไม่ใช่นักดนตรีก็อยากให้ดูเรื่องนี้จริงๆคือมันเป็นหนังที่ดีมากจริงๆเว้ยทุกคนนะครับผมมาถึงอันดับที่หนึ่งในวันนี้กันแล้วนะครับต้องบอกว่าโคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ขอกินน้ำแป๊บนึง อันดับหนึ่งของผมในวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาที่เป็นดนตรีแบบเพียวๆเหมือนสี่เรื่องที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยากให้มันเป็นอันดับที่หนึ่งของผมจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์จากปี สองพันสิบหก นะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเข้าชิงออสการ์ทั้งหมด สิบสาม รางวัล สิบสาม รางวัลเลยนะเว้ย โดยชนะไปถึง หก รางวัลนะครับ ก็คือผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Original Score Original Song Sound Editing Cinematography ชนะหมดเลยนะครับที่ผมพูดมา แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย รู้สึกจะชนะ Golden Globe อีก หก สาขามั้ง ซึ่งนักแสดงนำหญิงเนี่ยได้ทั้ง สอง รางวัลเลยนะครับ เพราะว่าเขาแสดงดีมากจริงเรื่องนี้ ล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยกลับมาฉายใน Netflix นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามานานหรือยังแต่จำได้ว่าไม่นานมากนะ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยดูเรื่องนี้น่าจะรู้แล้วว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่ มันคือเรื่อง La La Land หรือว่าชื่อไทยก็คือนครดารา สิ่งที่ทำให้ผมชอบเรื่องนี้เลยอ่ะ มันไม่ได้มี direction ในการเดินภาพยนตร์แบบหนังปกติ แต่ว่ามันมันมี direction แบบ musical มากๆอ่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับหนังทั่วไปมันก็จะมีความเล่นใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็นักแสดงนำสองคนคือทำได้ดีมากจริงนางเอกนะครับเอมมาสโตนในเรื่องก็จะเป็นคนที่ไล่ตามความฝัน อยากเป็นนักแสดงอยาก success ในวงการแล้วก็แบบเป็นนักแสดงที่ใครๆก็รู้จักเป็นเป็นความฝันสูงสุดที่ได้แสดงได้เขียนบทอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แนวๆนี้ ส่วนตัวพระเอกเนี่ยไรอันกอสลิงเป็นนักเปียโนชาวแจ๊สคนหนึ่งที่แบบว่าขายวิญญาณให้กับดนตรีแจ๊สอ่ะกูต้องเป็นนักเปียโนแล้วกูจะเล่นแค่เพลงแนวนี้เท่านั้นอะไรแบบนี้ อันนี้แบบเรื่องย่อคร่าวๆนะผมขอไม่เล่าอะไรมากกว่านี้แล้วกันคือไปดูกันเองจริงๆ คือแม่งดีมากจริงๆนะครับผมผมยกให้มันเป็นอันดับที่หนึ่งแบบไม่รู้ว่าจะมาเล่าให้ฟังยังไงวะอยู่ใน Netflix นะครับก็ไปดูได้เลยนะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือในที่อยู่ใน Netflix อ่ะมันจะไม่มีซับไทยที่เป็นซับไทยแบบซับไทยปกติอ่ะมันจะเป็นซับไทยที่มีผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรคือซับไทยที่แบบ ซี ซี อ่ะซึ่งมันก็จะทำมาสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาทางการได้ยินอย่างเงี้ยคือมันก็จะขึ้น detail หมดเลยแบบเสียงเปิดประตูเสียงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราไม่ได้มีปัญหาในการได้ยินแล้วมาดูแบบนี้มันมันอาจจะแบบขัด feel นิดนึงนะแต่ว่าไอ้ซับไทยปกติมันก็ไม่มีผมก็อยากให้มันมีอยู่เหมือนกันก็รอดูอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ไปดูได้คือมันมันคุ้มค่าแก่การดูมากจริงๆเว้ยแล้วเท่าที่ผมอ่านมาถ้าผมจำไม่ผิดนะไรอันกอสลิงเนี่ยคือในเรื่องที่เขาเล่นเปียโนอ่ะคือเขาเล่นเปียโนจริงๆแต่โอเคแน่นอนแหละไอเพลงที่เราได้ยินได้ฟังใน track ในหนังเนี่ยมันมันไม่ใช่เขาเล่นจริงหรอกมันต้องให้นักเปียโนอาชีพมาอัดเสียงให้อยู่แล้ว แต่ว่าปกตินักแสดงเขาก็จะเล่นแค่แบบนิดๆหน่อยๆใช่ปะแล้วก็ในซีนเนี่ยพอมันเป็นฉากที่แบบเปียโนจังหวะมือมันยากมากๆจริงๆอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ stunt เล่นแทนแล้วก็ถ่ายแต่มือ อันนี้คือแบบโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดผมรู้สึกว่าไรอันกอสลิงเขาแบบฝึกจนเขาเล่นได้จนไม่ต้องใช้ stunt หรือเปล่าอันนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้เรื่องนี้ยังไงก็บอกได้นะครับผมอยากให้ไปดูกันจริงๆนะครับผมสำหรับ La La Land นะมันมันดีมากจริงๆเว้ยดูคลิปผมจบตอนนี้คือเปิด Netflix กดดูได้เลยเออไม่อยาก spoil นะแต่เอาเป็นว่าช่วงท้ายของเรื่องมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ไม่มีบทพูดเลยเลยเดินจังหวะของเรื่องด้วยภาพและเพลงประกอบอย่างเดียวแต่คือแบบโอ้โหผมแม่งอินมากอะผมผมดูจบแล้วผม move on ไม่ได้ประมาณ สาม วัน อันนี้พูดจริงๆ คือคือแม่ง move on ไม่ได้จริงๆ เรื่องนี้นะเท่านี้นะครับผมสำหรับ La La Land นะเป็นเรื่องที่แบบผมอยากแนะนำจริงๆนะครับผมใครเคยดูเรื่องไหนแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้มาแชร์กันได้นะครับหรือว่าถ้ามันมีเรื่องอื่นที่แบบคุณผู้ชมคิดว่ามันดีมากแล้วผมไม่ได้พูดถึงอย่างเงี้ยก็มาแชร์กันได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกนะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจั่วหัวไว้ว่า no spoil นะก็คือถ้าคอมเมนต์ก็ระวังเรื่องนี้กันนิดนึงเผื่อคนอื่นที่เขาแบบยังไม่ได้ดูแล้ว มาดูหรือมาอ่านคอมเมนต์เขาจะได้สนใจแล้วไปดูเรื่องนั้นได้สนุกมากขึ้น เท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้นะ จริงๆอ่ะผมตั้งใจว่าอยากให้มันมีคลิปที่แบบมานั่งคุยกันชิวๆไม่ต้องตัดต่ออะไรยุ่งยากมากสักอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยหรือสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ จะได้แบบว่าดูกันสบายๆบ้างนะครับถ้าเกิดว่าใครมี topic อะไรน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องหนังดนตรี หรือเรื่องดนตรีอะไรก็ได้นะ ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับผมถ้าเกิดอะไรน่าสนใจก็อาจจะเอากลับมาทำอีกเหมือนกันนะครับผมก็เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้จบตรงนี้แหละไม่ต้องยืดเยื้ออะไรช่วงจบแล้วนะยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันจนจบนะครับผมแล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ